วันนี้มาพูดเรื่องอภัย ชีวิตของคนเรานี้ ก็มีสมหวังบ้างมีผิดหวังบ้าง บางครั้ง ที่ชีวิตของเรา ผิดหวังก็เหมือนเราเป็นผู้แพ้ บางครั้งชีวิตของเรา มีความสมหวังก็เหมือนกับเราเป็นผู้ชนะนะแต่ว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ก็คือ การชนะตนเอง เหมือนกับมีผู้รู้ที่ท่านกล่าวไว้ว่า ชนะอื่นหมื่นแสนไม่มาดแม้นเหมือนชนะตน ชนะอื่นหมื่นล้านไม่พ้นพาลเหมือนชนะตนชนะอื่นหมื่นโกฏไม่พ้นโทษเหมือนชนะตนชนะข้าศึกภายนอกมีแต่ก่อเวรก่อภัยแก่ตนเอง ชนะข้าศึกภายในไม่มีเวรไม่มีภัยแก่ตนเอง คำว่าอภัยเนี่ยเป็นคำง่ายๆแต่ว่าผู้ที่จะกล่าวคำให้อภัยได้เนี่ยก็ต้องเอาชนะความรู้สึกโกรธรู้สึกที่คิดแก้แค้นกับคนอื่นเนี่ยหรือว่ากำจัดความคุกรุ่นที่อยู่ในใจเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้ถึงจะเอ่ยคำให้อภัยได้ ถ้าเราหัดให้อภัยให้เป็นเนี่ยเราก็จะไม่ผูกใจเจ็บกับใครนี้ไปได้ตลอดชีวิตอภัยทานนี้จึงเป็นทานสูงสุดนะเป็นการให้เหมือนกับ การทำทานทั้งหลาย เราให้อภัยทานก็คือละโทษหรือไม่ถือโทษกับสิ่งที่เขาล่วงเกินกับเราผู้ที่เราให้อภัยนี่อาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้สึกยินดียินร้ายอะไร แต่ว่าเมื่อเราให้อภัยเมื่อไหร่นะความรู้สึกสุขความรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบายนะเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกเนี่ยก็จะเกิดกับผู้นั้นได้ทันทีเลย เราจึงไม่ต้องไปผูกเวรกับใคร ไม่ต้องไปสาปแช่งใครให้บาปให้เกิดบาปกับเรานะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้กำหนดว่าเวรกรรมที่จะตามสนองใครเนี่ยเราไม่สามารถไปกำหนดได้ใครทำกรรมอะไรไว้ ก็ย่อมได้รับผลของเขาเอง การตัดกรรมที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการที่เราหยุดทำความชั่วทำบาปที่เกิดขึ้นการตัดเวรที่ดีที่สุดก็คือการหยุดแก้แค้นการหยุด พยาบาทจองเวรซึ่งกันและกันเมื่อเราผิดพลาดพลั้งเผลอไปทำผิดกับผู้ใดเราก็พร้อมที่จะเอ่ยคำว่าขอโทษนะเพราะว่าเป็นมารยาทอันดี นะแล้วก็จะเป็นการที่จะ ยับยั้งไม่ให้เกิดการผูกเวรซึ่งกันและกัน เป็นการตัดกรรมตัดเวรได้อีกอย่างหนึ่ง ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันนี้ก็อาจจะเกิดจากกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ ถ้าเราผูกเวรอาฆาตพยาบาทกัน ก็จะตามไปข้ามภพข้ามชาติ ไม่มีวันจบ ไม่มีวันสิ้น เครื่องมือที่ช่วยทำให้เกิดการให้อภัยได้ก็คือความเมตตา ผู้ที่มีความเมตตาก็จะทำให้เกิดความเย็น ก็จะตรงกันข้ามกับโทสะก็คือ เกิดความร้อน อย่างในสมัยปัจจุบันนี้โรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา ถ้าเกิดว่าเราป้องกันอย่างดีที่สุดแล้ว แล้วมีเหตุที่จะต้อง เป็นไปในต่างๆ เราก็ยอมรับว่าอาจจะเป็นผลของกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ การแก้แค้นที่ดีที่สุดก็คือการให้อภัยด้วยใจจริงในความผิดของผู้อื่น เพราะเป็นการทำให้โลกนี้เกิดความสันติสุขได้อย่างรวดเร็วที่สุด การให้อภัยจึงเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ไม่ต้องใช้เงินใช้ทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงควรสร้างกุศลโดยการให้อภัยขึ้นมากๆ จะทำให้โลกนี้มีความชุ่มเย็น
อภัย การตัดกรรมที่ดีที่สุด คือการหยุดการทำความชั่ว การตัดเวรที่ดีที่สุดก็คือการหยุดการพยาบาทอาฆาตและจองเวรค่ะ ฝากติดตามรายการ TEMCA Variety ในช่วงช่างธรรมใน EP ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ